งูปะทะอินทรีนะครับดวงนี้ไม่เคยทำใครก่อนสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจโชคชะตาบุญกุศลวาสนานะผมสิ่งต่างๆที่เข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจกลัวใครซะที่ไหนล่ะ นะผมเมื่อเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นเปรียบเสมือนงูปะทะอินทรี นะผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นงูนะครับอินทรีลงมากลั่นแกล้งนะผมได้โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งม้าพยองโดนกลั่นแกล้งยื้อแย่งแก่งแย่งชิงดี นะครับดวงชะตาของท่านจะรู้สึกฮึกเหิมพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาต่างๆนะผมจะกลัวทำไมในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ผิด นะผมเราอยู่ของเราดีๆนะงูอยู่กับพื้นอินทรีอยู่บนท้องฟ้าเข้ามานะผมมาล่าเหยื่อ นะผมเปรียบเสมือนสายลายมือกากบาทที่โดนกลั่นแกล้งในโชคชะตาโดนเหยียบย่ำตกต่ำให้จมดินข้าพเจ้าไปทำอะไรให้เขาหรือยังไง เราเขาถึงกลั่นแกล้งเหยียบย่ำให้ข้าพเจ้าตกต่ำเบี้ยดิน เองมันเป็นคนไม่ได้เรื่องเองเป็นคนที่ตกต่ำเบี้ยดินเองเป็นคนที่ไม่ฉลาดเองเป็นคนเรียนหนังสือไม่เก่งเองเป็นคนที่ไม่มีความตั้งใจ ใช่ข้าพเจ้าหรือ นะผมเพราะฉะนั้นเองเป็นคนเพื่อนไม่มีเองเป็นคนไม่มีใครคบ นะผมน่ารังเกียจเหลือเกินยัดเยียดความต้อยต่ำยัดเยียดความตกต่ำให้แก่ท่านนะผมเพราะฉะนั้นสายในมือกบาทจะต้องอดทนอดกลั้นไปต่อต่อไปใช่หรือไม่บอกได้เลยว่าอย่าบังเกิดขึ้นในลักษณะนั้นโชคชะตาของท่านต้องมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลนกน้อยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา ครับท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ในเมื่อ The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีมาสู่ตัวท่านท่านจะได้ค้นพบได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างมุ่งมั่นอย่างเอาจริงเอาจังมีเกณฑ์ชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันคนวัยกลางคนจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองมาให้การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายการแบ่งผลปันผลประโยชน์จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านใครบางคนพยายามประคบประหงมค้ำชูหนุนนำโชคชะตาแต่ว่าในร่างกายมีสิ่งสั่งสิ่งสองอย่างนะครับเข้าแฝงอยู่ก็คือพูดผีปีศาจวิญญาณหรือคนมีองค์ก็ได้ นะแฝงอยู่แต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็จะไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นใครจะเป็นยังไงก็แล้วแต่สองอารมณ์สองเพศหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แฝงอยู่ท่านก็ต้องหลบหลีกซ่อนเร้น นะผมในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นคิดให้หนักคิดให้มาก ในเมื่อดวงชะตาท่านต้องปะทะกับใครบางคนก็หมั่นตรวจเช็คดวงชะตา หมั่นปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาดูซิว่าดวงชะตาของข้าพเจ้ามีสิ่งใดไม่ดีก็สามารถไล่อัปมงคลออกไปได้ ไล่สิ่งไม่ดีไล่สิ่งนะผมสิ่งไม่ดีวันนี้จะพูดพูดเรื่องไม่ดีนะ <laughs> ไม่เอานะนะผมพูดแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะผมหมอซันเปลี่ยนเปลี่ยนทิศนิดนึงเปลี่ยนทิศนะผมไล่สิ่งไม่ดีไล่สิ่งจุดๆๆออกไป เพราะฉะนั้นสามถ้วยมันเกิดขึ้นในโชคชะตามีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบนะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ดวงชะตาของท่านมีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา สามเหรียญตกตำแหน่งตัวท่านแล้วขอทำนายว่าเป็นไปตามนี้ถ้าผมปีศาจหมู่มารนางมารร้ายไปชิวๆอย่าไปพูดถึงมันไม่เอา ถ้าผมการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีขอทำนายว่าคุณจะเป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใคร เรื่องราวต่างๆที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ได้มาลายหายไปสิ้นต่อแต่นี้ไปจะรวยเลยรวยเฮงเฮงปังปังปังประสบความสำเร็จลูกโลดรับทรัพย์ลุยโชคนะผมการปลดล็อกหัวใจบังเกิดขึ้นในโชคชะตาอารมณ์ที่เกิดเขาเรียกว่าสองอารมณ์จะเกิดขึ้นในโชคชะตาการปิดหูปิดตาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวข้าพเจ้าไม่ขอสนใจกับใครใดทั้งสิ้น ให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นพัฒนาอย่างก้าวโดด มีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปักสามทีสายลายมือกระบาดเจื้อเจื้อเจื้อนะเหมือนมีดกรีดตรงกลางหัวใจ นะผมทางด้านเรื่องความรักตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดย่ำแย่ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปนะผมเพราะว่าดวงชะตาของท่านถ้าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้กับสุขสมสมหวังดังใจหมายแสงมนจันทราจะเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาจะปังจะเฮงจะปังจะประสบความสำเร็จตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มการที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ขอลำไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มออกเดินทางไปทางทิศทางที่พลังบวกก็คือตะวันออก นะผมและท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งหายประเพณ จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าสุดขอบฟ้าไกล ไปไกล นะไปไกลสุดขอบฟ้าอย่าไปสนใจใครจะอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี กลั่นแกล้งไม่ต้องสนใจมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจุดเป้าหมายของเรามีนะผมก็คือรวยเลยรวย นะผมพระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จท่านจะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยและก็ประสบความสำเร็จในโชคชะตามีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งตลอดชีวิต ผมไม่มีสิทธิ์เลือกมาเท่าไหร่สายและมือกระบาดเอ็กตรงกับหัวใจไม่มีสิทธิ์เลือกเพราะฉะนั้นมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ายื้อแย่งจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเรื่องราวต่างๆมีคนรอท่านให้ลื่นหัว หกกระล้ม หกกระล้ม นะผมเขารออยู่เมื่อไหร่มันจะหกกระล้มสักทีวะ รอดูอยู่ตามันร้อนเผา เมื่อไหร่มันจะหกกระล้มสักทีวะ ครับผมเมื่อไหร่หกกระล้มก็เมื่อนั้นแหละเองไม่เคยเองจะไม่มีทางได้เห็นเพราะว่าสายลายมือกากบาท เอฟ ซี ช่องหมอซันฟังหมอซันอยู่ เพราะฉะนั้นบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตกตำแหน่งไฮพิเทศด้วยบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาก็เข้ามาสิครับผมไม่ทำอะไรให้คุณตั้งแต่ชาติปางก่อนหรือยังไง มีดดาบล้อมรอบนะปิดหูปิดตาเขาจะปิดเรานะ โอ้ยคนพวกนี้แย่ คอยปิดเราไม่ให้เราไม่ให้รวย ไม่ให้ประสบความสำเร็จนะโชคชะตาโดนปิดกั้นนะผมแต่ท่านก็ตีวงล้อมไงฝ่าวงล้อมออกไปอย่าไปกลัวการประดิษฐ์ประดอยนี้เริ่มเริ่มต้นท่านต้องเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งอย่าเริ่มต้นที่สูงเกินไป นะผมดวงนี้ต้องเริ่มต้นจากหนึ่งนะเพราะว่าเริ่มต้นจากหนึ่งนี่แหละท่านจะเห็นทุกอย่าง เริ่มเริ่มต้นจากหนึ่งท่านจะเห็นตั้งแต่ต้นทางต้นน้ำถึงปลายปลายน้ำ และท่านจะได้ร่ำร่ำเรียนความรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น นะผมและทีนี้ใครจะสู้ท่านได้ในเมื่อเส้นวิ่งบางบรรจบ X ตรงกลางหัวใจดวงชะตาไม่ธรรมดานะผมการแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารขอทำนายว่าดวงนี้เป็นเศรษฐีครับสายเลือดมือกระบาดคือเศรษฐีนะครับขึ้นอยู่กับเบญจลักษณ์ด้วยนะดูให้ดีนะนะผมบางคนแบมือมาโอ้โหที่มันดวงเศรษฐีชัดๆเกิดมาก็รวยสุขสมสมหวังดังใจหมายนี่มันเศรษฐีเงินล้าน เอาแบมือให้หมอซันดูโอ้โหนี่มันลูกเถ้าแก่พันล้านเนี่ยเกิดมาเนี่ยนั่งรถเบนซ์มาเลยนะผมแบมือหมอซันตกใจฮะเห็นหลายคนแล้ว มีลูกเจ้าของหลายลูกเจ้าของมามาดูดวงกับหมอซันอาจารย์ผมเป็นลูกเจ้าของนี่นะครับแต่หมอซันขออนุญาตไม่ได้บอกชื่อนะครับผมหมอหมอซันผมเป็นเจ้าของนี่นะครับลูกเจ้าของนี่ ครับลูกเจ้าของนี่ลูกของผ้าห่มลูกเจ้าของนี่โอ้โหแบรนด์ดังทั้งนั้นเลยครับผมลูกเจ้าของนี่ครับผมแต่แบมืออาจารย์ดูแม่นมากแบมือมา โอ้โหรู้ได้ไงผมนั่งเบนซ์มาตั้งแต่เกิดครับผมเพราะเส้นมันฟ้องกันมันหลอกกันไม่ได้ นะผมมันหลอกกันไม่ได้พวกนี้หลอกกันไม่ได้นะบอกไว้ก่อนนะมันแบมันเหมือนเหมือนแผนที่ ไม่หลอกด้วยเพราะว่าศาสตร์ตรงนี้เขามีมาตั้งแต่โบราณโบราณก็คือการดูลายมือ หลอกกันไม่ได้จริงๆแบมือรู้ถึงชาติตระกูลเลย นะผมในเมื่อโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งได้ส่งมอบถ้วยทองคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเพราะฉะนั้นหมอซันก็ย้ำอยู่ตรงนี้อายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งโชคลาภเองอย่าไปติดต่อกับคนที่สูงกว่าสูงกว่าต้องตกตำแหน่งอีกอย่างหนึ่งนะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนสูงกว่าเข้ามาอำนวยชัยอำนวยโชคอย่างนั้นเหมาะสมมากกว่าอย่างนี้ไม่เหมาะเองควรที่จะต้องรับเปิดรับอย่าน้ำเต็มแก้ว นะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตานะผมเดอะสตาร์เทน้ำสู่ธรณีกรวดน้ำคว่ำขันนะครับถ้าสิ่งชั่วร้ายก็มาก็คว่ำขันเองไปจากข้าเองอย่ามายุ่งกับข้า ไป ชิวๆไล่มันไปนะผมและดวงชะตาของท่านจะเปิดนะผมอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะครับถ้าท่านเข้าใจศาสตร์เรื่องพวกนี้อยู่ง่ายๆเลย นะผมดวงชะตาของท่านจะเปิดจะไม่มีคำว่าตก นะผมต้องอยู่ให้เป็น นะผมให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาตกตำแหน่งแปดไม้เท้าจัดหนักจัดเต็มจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายแบบนี้แหละ นะผมมองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด นะผมอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว นะผมเหมือนกับท่านมีตั๋วตีตาจองเอาไว้แล้วสวรรค์เขาเรียกใบเอี้ยมเอี้ยม เกียมหรือเอี้ยม <laughs> อย่าอาจารย์สิงแสพิมพ์มาว่าไอ้ตีอย่าพูดเอี้ยมหรือเกียมมึงพูดผิด <laughs> อย่าพูดผิดว่าท่านโดนประจำ เสียงเสียงมันสลับกันอาจารย์ เอี้ยมเกียมเกียมใบใบเบิกทางไปสวรรค์ ใบเบิกทางไปสวรรค์นะครับผมก็จะมีเขียนชื่อไว้ก่อนนะรอวันพอตายปุ๊บให้เอาไปเผา ผมใบเปิดทางไปสวรรค์ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันไปแน่นอนนะใบเบิกทางไปสวรรค์นะผมไหว้ใส่ชุดถวายชุดไปด้วยเผากงเต็กไปให้ นะผมส่งไปให้นะผมจะได้มีชุดหล่อๆสวยๆใส่ นะผมในปรโลก <laughs> นะผมแต่ยังไงก็แล้วแต่นะผมนะผมนะครับเราก็ต้องเชื่อทางสายสายธรรมะของเราต่อ <laughs> นะผมเพราะว่า เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะผมก็เป็นความเชื่อของอีกอย่างหนึ่งนะผมแต่ยังไงเราก็ต้องเชื่อครูบาอาจารย์ของเรา นะผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อทั้งสองอย่างก็ไม่ผิดนะ <laughs> ไม่ผิดนะแล้วเราก็เผาเผาชุดไปให้ เผาชุดไปให้จะได้มีชุดสวยๆในปรโลก นะผมในโชคชะตาต้องเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญนะผมอย่าไปกลัวตัดสินใจอย่างเด็ดขาดถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียอัศวินส่งมอบ เหรียญทองนะผมจะนำพาซึ่งความสำเร็จแปลว่าโชค นะครับในโชคลาภจะไม่มีข้อดีเลยเหรอเกิดมาไม่เคยมีอะไรดีกับเขาเลยเหรอแบมือเนี่ยโอ้โหชีวิตมันไม่มีอะไรเลยหมอซันเคยเจอเคสหนึ่ง นะแบมือมาโอ้โหเป็นผู้หญิง โอ้โหทำไมมือไม่มีดวงชะตาเลย มันมีจริงๆนะบางคนบอกมือมันมีลายมือตีกันเละตุ้มเป๊ะ ผมเคยเจอไหม ลายมือที่ไม่มีอะไรเลย เจอมาแล้วนะ แบมือมาเกิดมาไม่เคยดูดวงที่มีลายมือแบบนี้ นะแบมือโอ้โห นี่มันลายมือที่มันเรียบง่ายเหงาวะเนี่ย ชีวิตคุณเหงาไหมเนี่ยหมอซันพูดอย่างนี้เลยหมอซันถามเลยเหงาไหม เหงาไหมเนี่ยลายมือแบบนี้ไม่มีอะไรเลยเส้นชีวิตโค้งลงยาวนะแต่ว่าไม่มีอะไรตัดผ่านไม่มีไม่มีอะไรคู่ขนานเส้นวาสนาก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยเส้นหัวใจก็มีนะผมแต่ไม่ยาวเส้นสมองสั้นมาก <laughs> เส้นสมองสั้นก็แปลว่าสั้นสมองต้องขออนุญาตพูดเนี่ยสั้นก็คือสมองสมองน้อย <laughs> ตามตามตามเบญจลักษณ์บนลายมือนะแต่ว่าเอ้ยมันไม่มีอะไรเลยเหงาไหมหมอซันก็ถามว่าเหงาไหม เหงา เหงามากเลย ครับผมก็มันไม่มีอะไรเลยมันมีนะคนที่แบบเกิดมาไม่มีอะไรเลย ชะตาชีวิตเรียบง่ายนะครับหมอซันก็เลยบอกว่าทำให้มันตื่นเต้นดิ เอาให้มันมันชีวิตเนี่ยมันต้องมันต้องไปแดน <laughs> ไม่ใช่เราไปสายธรรมะไปเอาให้มัน เอาเอาให้มันสนุกสนานเอาให้พลิกชะตาชีวิต ครับผมเอาไปสายนี้นะครับผมตอนนี้เส้นลายมือเปลี่ยนแล้ว ครับผมเพราะฉะนั้นโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนกันได้นะลายมือมันจะเปลี่ยนด้วยนะได้ด้วยนะเหมือนเส้นของท่านอ่ะมันวิ่งของมันเองนะบอกไว้ก่อนนะวิ่งกันเองนะมันเปลี่ยนได้นะ ครับผมเพราะฉะนั้นด้วยบุญกุศลวาสนาการที่ท่านทำจิตใจให้อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความสำเร็จ นะผมนะเพราะฉะนั้นทำจิตใจฮึกเหิม บางช่วงพอ นะห้ามดูถูกเหยียดหยามคนอื่น ห้ามบูลลี่ห้าม ห้ามกลั่นแกล้ง นะผมห้ามตกติกห้ามเจ้าเล่ห์ นะผมอะไรนิดหน่อยก็นะผมอย่างเช่นส่งฟรีหมอซันเขียนไว้ส่งฟรีก็ส่งฟรีจริงๆไม่มีแบบเอ้ยอาจารย์ที่ตังเพิ่มอีกห้าสิบไม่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 เอาส่งฟรีก็คือส่งฟรี ครับส่งฟรีเขียนไว้แล้วส่งฟรีก็คือส่งฟรีห้ามตกติกห้ามเจ้าเล่ห์ห้ามชิงไหวชิงพริบชิงไหวชิงพริบได้ครับผมแต่ห้ามเบียดเบียนคนอื่นเอาง่ายๆแล้วดวงชะตาของท่านจะเปิดครับ ครับผมดวงชะตาจะเปิดมันมีสิ่งอย่างนี้เพราะมันเกิดขึ้นเพราะอะไรมันทำไมถึงจะเปิด เพราะเทวดาเขาไม่ยอม เขาเหม็น เหม็นกลิ่นคน ทุศีล เขาไปหมดเลยนะ ไปหมดเลยนะครับผมท่านก็ลองดูดิเหม็นเลยนะตัวเราจะเหม็นเลยนะถ้าเทวดาไม่อยู่ด้วย เปิดออกมาโอ้โหเหม็นมากเลยคนอะไรตัวเหม็นมากเลย ครับผมทำไมมันเหม็นอย่างเงี้ยเทวดาไม่อยู่ด้วยเทวดาไม่สถิต ครับผมผมเทวดาเขาชอบคิดว่า ร่างกายเราเป็นวิมาน ครับผมอ้าวไม่เชื่อบางคนไม่เชื่อไปฟังหลวงพ่อพุธถ่ายยี่โน นะท่านชอบพูดนะหลวงพ่อพุธถ่ายยี่โนท่านบอกว่าเทวดาไม่ฉลาดไม่ไม่ใช่หมอซันพูด เทวดาชอบคิดว่าดอกไม้เป็นวิมานบนสวรรค์ ชอบมาอยู่สถิตบนดอกไม้ต้นไม้แล้วพอคนไปตัดก็โกรธเขา มันเป็นแค่ต้นไม้มันไม่ใช่วิมาน นะครับผมหลวงพ่อท่านพูดอย่างนี้ นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเทวดาไม่อยู่กับเราเนี่ย นะเพนไปอยู่กับคนดีๆหมดเนี่ยโอ้ยคนนี้เนี่ยปฏิบัติคุณงามความดีเนี่ยกรรมฐานคนนี้จิตใจโอ้โหใสสะอาดเลยเนี่ยสว่างจ้าเลยเนี่ยโอ้โหไปอยู่กับพระสงฆ์องค์เจ้าหมดส่วนเราเป็นไอ้ไอ้ไอ้ฆราวาสไอ้หัวดำไม่มีเทวดาเหลือเลยไปอยู่กับพระหมด ครับผมอย่างนี้มันอยู่แล้วมันซ้ำครับผมเพราะฉะนั้นมันอยู่ไม่ได้มันมันจะตัวเหม็น ทำตัวเหม็นเหม็นโชเลยบอกให้โหน่ารังเกียจไปไหนมีแต่คนรังเกียจเพราะฉะนั้นท่านต้องอยู่ในศีลธรรมอยู่ในคุณงามความดีอยู่ในศีลห้ากรรมบทสิบให้มีมีได้ก็ดีเพราะฉะนั้นนะผมตัวเราต้องหอมหอมนะมันจะมีกลิ่นธูปเลยนะถ้าคนหอมอ่ะท่านเคยสังเกตไหมโอ้โหมันเปิดกระเป๋าดูเป็นกลิ่นธูปเลย เขากินธูปกลิ่นพรมเลยโอ้โห นะผู้มีบุญกุศลวาสนานี่นะ เออ นี่มันผู้มีบุญกุศลวาสนากินธูปกินพรมอะไรกินดอกไม้หอมดอกไม้เทวดายังไม่ไม่จะเปิดมาโอ้โหเหม็นมากเลยอาจารย์ <laughs> เหม็นน่ารังเกียจเหม็นไม่มีใครคบเทวดาไม่คบครับผมสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อของสายลายมือกบาทนะจ๊ะ ครับเทวดาไม่คบนะโคตรเหม็นเลยคนประเภทนั้นนะ ครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ให้หัวใจหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับครับผมสวัสดีครับ